Säker. När jag pratar med poliser så berättar de om att när de träffar vissa kriminella så hittar de en, en skottsäker väst i bilen. Och det väcker förstås polisens intresse. Hur kommer det sig att den här personen har behov av en skyddsväst?
ทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูว่าไอมาหาใคร ตึงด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 ึงแพลนกล้องไปนู่น <laughs> พี่ฝน ไอมาหาพี่ฝนนะคะ ทุกคน วันนี้แดดสวยมาก แดดสวยมาก แปดองศานะพี่ฝนเนาะ แปด
ใช่
แปดองศานะคะ เราเดินเข้ามา สามสิบนาทีแล้วนะคะ ก็ได้เห็ดกันคนละดอกสองดอก พี่ฝนได้ยังไอได้ดอกหนึ่ง
ได้สองดอก ได้เห็ดเหลือง
พี่ฝนได้สองดอก พี่ฝนได้
ได้เห็ดเหลืองกับเห็ดหนังไก่
อันนี้เอา GoPro ถ่ายมันก็จะไม่เห็นมันไม่มี display
อืมอืม
โอเค เดี๋ยวตามไปดูนะคะ ว่าวันนี้ไอ้กับพี่ฝนจะหมานบอ <laughs> มาทุกคน เห็ดคือจะห่างๆเนาะพี่ฝนเนาะ มันมันจะแบบว่า คือเห็ดในฤดูนี้นะทุกคนมันมันก็คือเขาเรียกอะไรนะมันมันเริ่มวายจ้ะ ก็จะ เดินเลือกเอา เพราะว่า โดยส่วนใหญ่เขาจะเจอ ทาก เจอทากกัดทากกินนะคะทุกคน อืม เนี่ยค่ะ แต่ว่าดีนะพี่ฝนดีนะ เห็ดมันแห้งอะจ้ะ เห็ดมันไม่ค่อยแฉะนะ มันเป็น ตรงนี้เป็นภูเขานะทุกคน เป็นเขา นี่ค่ะ อุ้ยนั่นไงกระจุกนึงทุกคน กระจุกนึงนี่ไง ได้ไหมอะ โอ้โห ขาสวย อันไหนไปเปื่อยเราก็ไม่เอาเด้อ เนี่ยจ้ะ ใช้ได้อยู่เนาะ เราเดินกี่ชั่วโมงแล้วนี่พี่ฝนถึงชั่วโมงยัง ถึงแล้วนะ
เราเข้ามาไม่รู้กี่โมง
ก็สิบโมงครึ่งอ่ะ นี่ได้เห็ดเท่านี้ทุกคน ก็พี่ฝนก็พาเลาะตรงจุดที่มันควรจะมีเห็ดนะมีมีมีเยอะแต่มันเละไปหมดเหลือแต่ขาเนาะพี่ฝนเนาะ
มันสภาพมันไม่ได้แล้ว
ก็เลย ใช่สภาพมันไม่ได้อะทุกคน แล้วไอ้ก็ตกโคลนเมื่อสักครู่พี่ฝนพาข้ามคลองพี่ฝนก็บอกว่าระวังระวังนะทุกคนดูนะเดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยค่ะ อันนี้คือเช็ดแล้วนะ ตึงดึงดึง เช็ดแล้ว <laughs> ดีว่ารองเท้ามัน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 เป็นรองเท้าโกเทคไงมันก็จะแบบว่ากันน้ำได้อย่างเงี้ยทุกคนแต่ว่าอาจจะมีซึมๆเข้าไปใน ตรงระหว่างนั้นได้ ระหว่างไอ้ตรงที่มันเชือกผูกอะค่ะ นี่เราก็จะเดินต่อเนาะ หนึ่งชั่วโมงนิดๆผ่านไป พี่ฝน พาเดินเข้ามาอีกจุดหนึ่ง ทุกคน คือตอนนี้เราสองคนไม่ค่อยได้เห็ดนะคะ เพราะว่าเห็ดมัน เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ค่ะ เห็ดเป็นอย่างนี้ คือมันเละ มันแก่ จ้าเดี๋ยวไอดูอยู่ พี่ฝนลุดหน้าไปก่อนละ พอดีไอเห็นเห็ดตรงนี้ โอเค เห็นนะคะทุกคน คือเห็ดมันเป็นอย่างนี้ค่ะ มันโดนท่ากินเงี้ย อือ อือ <laughs> พี่ฝนจะเดินเดินนำไปก่อนแล้วก็ให้ไอ เดินตามเพราะว่า มันมีความชุ่มชื้นในป่าเยอะแล้วก็มีน้ำ อย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วอย่างจุดที่ไอตกลงไปครั้งที่แล้วก็คือจุดแบบนี้แหละค่ะ ตกบรวลงไปเลยจ้ะทุกคน อ่ะฮะ ตรงไหนพี่ฝน ตรงนี้เนาะ อุ้ย เห็ดตรงนี้เน่าหมดเลยอ่ะเสียดายอ่ะทุกคนเดี๋ยวให้ดู เนี่ยพี่ฝนดู เนี่ยค่ะ เสียดายเนาะ เป็นกระจุกเลยอ่ะอุ้ยเฟิร์นตรงนี้ อุ้ยพี่ฝนพี่ฝนไอเจอนี่อีก ไอเจออยู่พอได้อยู่พี่ นี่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  อุ้ยอันนี้เละ ไม่ได้ ว้าย สวยอ่ะป่านี้สวยมาก เล็มจะเล็มทุกคน เล็มเล็มเล็ม ไอ้ก็ได้เห็ดมันปูนะ เห็ดมันปูก็มีค่ะเนี่ยมันมันเป็นอย่างนี้ค่ะเห็ดวันนี้นะอันนี้เดี๋ยวไอจะเอา ไอจะเอาขามัน เนี่ยค่ะ เอาขาไปตากทุกคน ดอกมันไม่ได้แต่เราเอาขา ได้แบบไหนก็เอาจ้ะวันนี้ วันนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกนะ ไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกเลย พี่น้องจ้า เราจะเจอไหมที่มันสวยๆ มันหักหมดเลยอะ เนี่ยค่ะทุกคน วันนี้ไม่ได้เห็ดแต่ว่าก็ได้มาเก็บเห็ดกับพี่ฝนอาจจะเป็น คลิปที่มาสั่งลาป่าเห็ดกับพี่ฝนนะคะเพราะว่า เอ่อหลังจากนี้อาจอาจจะไม่ได้มาเก็บกับพี่ฝนแล้วนะคะปีนี้เพราะว่ามันเห็ดมันวายแล้วจ้ะแล้วก็ อากาศก็เริ่มเย็นลงทุกทีเนาะ พี่ฝนก็เดินทุกจุดนะคะเท่าที่คิดว่าจะมีนะคะ พาไอไปทุกที่อ่ะ ไอก็ ตอนนี้ไม่ตัดขาแล้วนะ เพราะว่า เวลามันกระชั้นชิดเข้ามาทุกทีเห็ดเราก็ไม่ได้ นะฮะ ไอได้รับข้อความจาก เพื่อนพี่คุ้นนะคะ เขาจะนัดทานข้าว ติงติงติง เขาแชทกันหรือเปล่า แต่เราตอบไม่ได้นะ เราเก็บเห็ดก่อน เดี๋ยวค่อยไปตอบ นี่ทุกคน เลาะหาเอา มันซ่อนอยู่ข้างในนี่เนาะ ดอกแบบนี้ยังได้ แต่หาไม่เจอจ้ะ หาไม่เจอ จริงๆ ทุกคน โห แต่ไอสะออนป่านี้เด้ <laughs> อยากนอนเล่น เดินไปเดินมาก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เริ่มร้อน ใส่เสื้อผ้ามาหลายตัวเกินไป อุ้ย ทุกคนดูดูตรงนี้นะฮะ เนี่ยค่ะ เป็นกระจุก ดูค่ะ เดี๋ยวไอจะ ไอจะเลือกเอานะคะ ตรงนี้ เนาะ เย่ทุกคน ตอนนี้ เราก็นั่งพักก่อนนะคะ
ได้เวลากัน
พักก่อนใช่ไหมพี่ฝน
พักก่อน
คือเห็ดไม่ได้นะคะ ขอ ขอนั่งเอาฟิลก่อนนะคะ ทุกคนเสยกล้องขึ้นไป กล้องกล้องโง่ยตุ๊บเฮ็ดจังไดเด้
นั่นแหละยอดสน <laughs> ยอดสนล้านลา
สองพี่น้องสองนามสกุลบ่ได้ฮอตเฮดวะติ
เป็นอะไรที่ เป็นอะไรที่ผิดหวังนะวันนี้คือไม่ได้เห็ด
เห็ด เห็ดมันเยอะพี่ฝน
แต่ว่ามันมันเน่าอ่ะ
เห็ดมันเยอะแต่ว่า คือมันมันเหมือนว่าหมดฤดูเขาอ่ะทุกคนคือมันจะเหลือแต่ขา
ใช่ได้เวลาได้เวลาเขาแล้วไง
มันได้เวลาของเขาแล้วไง
อืม
ไม่ไม่ใช่ว่าเห็ดไม่มีนะเห็ดนะเยอะ แต่คราวนี้ เราก็ไม่อยากถ่ายเนาะคือเราเดินเลือกหานะเนาะ
เลือกอยากให้ดูแต่อันที่มันสวยๆอ่ะ อืม
อุ่นอยู่นะสโกน
อุ่น โกน
สโกนป๊าด
เดี๋ยว
ถ้วยใหญ่ถ้วยน้อยจ้ะ
เดี๋ยวเราก็เมา เต็มเด้นี่ เต็มนะ <laughs> กินกินแบบแทนน้ำ
เอาสำลักกาแฟ
แทนแทนน้ำเลยอ่ะ
ตอนนี้เราเปลี่ยนฝั่งแล้วเนาะพี่ฝนเนาะเมื่อสักครู่เราไปฝั่งนู้นค่ะเดินไปประมาณสองชั่วโมงได้ว่า
ไปฝั่งนู้นมา ประมาณนั้นแหละ
เพราะเราไปตั้งแต่สิบโมงครึ่งเราถึงจุดนั้นอะสิบโมงครึ่ง
เที่ยง ก็ว่าจะมาฝั่งนี้สักสองชั่วโมง เดินชิวๆวันนี้มา ถือว่าเรามากินกาแฟป่า
ถือว่า มากินกาแฟพี่ฝนพามาเดินป่านะคะ
เรามาใช่ เรามา
เพื่อจะ
เรามาลาป่า
มาลาป่าเพราะว่าไออาจจะไม่ได้มาเก็บเห็ดกับพี่ฝนแล้วปีนี้นะคะเพราะว่าเห็ดวายแล้วแต่ก็คืออยากมาหาอยากมาหานางด้วยแหละคิดถึงนาง
อืม อืม <laughs> ปีนี้ไม่ได้เข้าป่าแล้วล่ะ วันนี้ได้ได้มาเข้าป่าดูพาทุกคนดูก่อน สำหรับปีนี้แหละเนาะ แต่ว่า
ก็ไม่แน่นะพี่ฝนอาจจะได้มาอีกก็ได้หรือเปล่า
ไม่น่าจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาแหละ
ดูดูท่าทางแล้ว ดูท่าทางแล้วเห็ดมันมันไปแล้วนะพี่เนาะ
อืม ใช่ มันมันยาก แล้วก็คนก็เขาก็ล่าสัตว์กันเยอะด้วย ตอนนี้
วันนี้ที่เรามาเนี่ยมันเป็นวันจันทร์ก็ ยังเราไม่เห็นไม่เห็นธงนะที่พี่ฝนบอกว่า
ไม่ไม่ ไม่มี วันนี้ไม่มีคนล่าสัตว์
<coughs> ใช่ไหม
อืม
ไม่มีคนล่าสัตว์เนาะ ไอ้ว่าไอ้มีขนมอะไรสักอย่างหนึ่งมันอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้ ทิ้งขนมไปแล้วมั้ง เดี๋ยวกินกาแฟสักแก้วสองแก้วแล้วก็เดี๋ยวพากันเดินเข้าไปข้างใน
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันว่าจะเป็นยังไง
เนาะ
แล้วนั่งนานไม่ได้นั่งนานแล้วเดี๋ยว
มันจะเย็น
หนาวมาก
<laughs> มันนั่งนานแล้วมันจะเย็นทุกคนแต่ไอ้อะร้อน
อืม
อืม
แล้วก็ทำเราเราเราทำไอ้
พี่ฝนไม่กิน
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ไว้แบบนี้แหละ
ใช่ไหม
อืมตากเป็นแผ่นแล้วก็บลูเบอรี่ทำเป็นแผ่น
ไอ้ก็ไม่กินเยอะไอ้กลัวแบบ เจาะท้อง <laughs> เพราะมันเปรี้ยวเนาะ แล้วมากินกับกาแฟอีก แต่ก็ว่าฉันก็หาอยู่มันฉันนั่งทับเนี่ย มัน เหลือมาจากบริษัท จะลองชิมไหม Product ของ
ซื้อที่
Product ของอีเกียนะ
ซื้อที่โรงเรียนก็แพงแพงนะขนมพวกกรอบๆอะไรอย่างเงี้ย
ถึงเราจะนั่งทับแต่เราไม่ได้นั่งเตงเขาอยากให้ชิมจริงๆไม่ใช่ว่าโฆษณาเพื่ออีเกียนะแต่มันอร่อยมันเหมือนข้าว
มันแพงมาก เหมือนขนมตุ๊บตับบ้านเราเลยอะ
เออ
ใช่ไหม
เตงต้องชิม
อืมเหมือนกันเลยอะ แต่แอลมอนด์ด้วยนะ
ขนม ใช่ขนมอะไรนะเดี๋ยวกระยาศาสตร์
<laughs> เออกายศาสตร์สวีเดน
คือกระยาศาสตร์เลยแต่ว่าอันนี้ product อีเกียได้ผลปะ แซ่บ
มันคืออะไรยี่ห้ออะไรอ่ะ
ของอีเกีย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูหน้ามันอืม บริษัทเขาทำขาย
ของบริษัท
อืม
มันเหลืออยู่อันเดียวติดกระเป๋ามาจากที่ทำงาน
เอาไปโรงเรียนไม่ได้เนี่ย
ทำไมอ่ะ
เขาไม่ให้เอาอะไรที่เป็นถั่วไปไปโรงเรียน
มีคนแพ้ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน เราก็ไม่ได้เอาปากเขากินให้หน่อย
ทุกคน ฝั่งนี้นะคะ มีความหนาวอ่ะ อากาศเย็น เห็ดมันหมดฤดูแล้วจ้ะทุกคนเนี่ยมันจะเป็นผุผุพังๆ มาฝั่งนี้ก็เหมือนฝั่งโน้นเหมือนกันค่ะ ป่าสองฝั่งเหมือนกันเลย พี่ฝนก็คิดว่าอาจจะเป็นการมาสั่งลาป่าเหมือนกันนะคะเพราะว่าดูๆแล้วมันมัน มันไม่น่าจะได้แล้วจ้ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะดู จริงๆเห็ดเห็ดเยอะนะ อันนี้รอดใต้ต้นใต้ต้นสน ไอมีความรู้สึกว่า ฝั่งเนี้ยหนาวตรงโน้นไอไปไม่ถึงอะค่ะ ไอไปไม่ถึงตรงโน้น เสียดายที่ เราอาจจะมาช้ากันนิดนึงนะคะทุกคน คือ ถ้าพี่ฝนมาอาทิตย์ที่แล้วนะ ไอคิดว่าทัน <laughs> ได้ยินแต่เสียงนางนางถ่ายคลิปอยู่ วันนี้ไอไม่ได้ตัดขาเลยนะคะ ไอเก็บแล้วก็โยนใส่ตะกร้าไปเลยเพราะว่า อากาศเย็นนะ นี่อีกดอกนึง ตุ๊ดตุ๊ด อืม ดูค่ะ เป็นไรเป็นไร เป็นไตเป็นไต อืม โอ้ยเสียดาย แค่จับก็เละ อู้ตัวเอง อุ้ยทุกคนตรงนี้ค่ะ เลิศเลย เลิศ ผุ ดู มันได้อะไรเนี่ย คือ หยุมค่ะหยุม ตัวเอง เขาหยุมอ่ะเขาหยุมเอานะ มันเปื่อยหมดเลยตัวเอง เออมันอยู่ใต้มันอยู่ใต้ขอนไม้นะคะ ถ้าถ้าเต็งหาใต้ขอนไม้นะมันจะไหล เนี่ยค่ะทุกคนมันเปื่อยหมดเลยจ้ะ แต่มันเปื่อยนะพี่ฝน มันเปื่อยอะทุกคน เห็ดมัน ตัวนี้มันจะอยู่ใต้ต้นสนเนาะ มันก็เลยแบบยังมีความแห้งอยู่ไงคะ อืม เนี่ยค่ะ พอได้อยู่ตรงนี้ ไอมาเจอจุดที่เห็ดขายาวค่ะ แต่ว่ามันเหลือแต่ขาไง ดอกเขาจะมีความแบบเหี่ยวแห้ง แต่ขามันยาวมากทุกคน เอาไปตาก โอ้โห สุดยอด พี่ฝน อายุฝั่งนี้เด้อ อ้าว ใครโทรมา
แล้วก็มา เฮ้ยเดี๋ยวก่อนถ่ายรูปก่อนก่อนจะออกจากป่ากัน
ทุกคน เราจะกลับออกไปแล้วค่ะ เห็ดก็ได้กันคนละครึ่งตะกร้านะพี่ฝนเนาะ ไอได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ พี่ฝนก็ได้ครึ่งนึงนะ คือเห็ดมันไม่มี
แต่ว่าไม่ค่อยเก็บ
แต่ไม่ค่อยได้เก็บ คือเดิน เดินอย่างเดียว แล้วก็เดิน แล้วก็หา แล้วก็คุยกันเนาะ
เดินเล่น เดินเล่น
ก็ได้คลิปมาฝากทุกคนนิดนึง <laughs> แล้วปีหน้าพี่ฝนบอกว่าเจอกันใหม่ใช่ไหม
เดี๋ยวจะถ่ายรูปด้วย ใช่เดี๋ยวจะเจอกันใหม่
เจอกันใหม่พี่ฝนบอกว่าปีหน้าเราจะเอามะละกอเข้ามาตำในป่า
แล้วก็ ใช่ เราจะมากินส้มตำในป่ากัน
<laughs> เราจะมากินข้าวป่ากัน ปีหน้าก็ต้อง ปีหน้าต้องนัดกันใหม่ทุกคน
ปีหน้ามีเพื่อนร่วมทางเยอะ
อ่า
หลายคน
หวังว่า
ได้วีซ่ากันทั่วหน้าแล้วตอนนี้
โอเค โอเค ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ปีหน้าเนาะทุกคนเนาะ ขอบคุณทุกๆ
อืม
เอ่อ กำลังใจนะคะ ที่มีให้ไอแล้วก็พี่ฝนเนาะ
ขอบคุณที่เชียร์ทั้งสองช่องนะคะ
<laughs> ไปแล้วนะคะ เจอกันปีหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ปรากฏว่าที่พูดไปนั้นลืม ลืมกดถ่าย
เฮ้ย จริงอ่ะ
<laughs> กดอยู่ ทุกคนมาถึงบ้านแล้วจ้ะ แตนแตนแตนมาดูเห็ดพี่ฝนค่ะ
นางว่าจะ
มีฝรั่งว่าจะมาซื้อฝรั่งด้านขับรถชนใช่ไหม รถล้ม
รถล้มรถล้ม
รถล้มก็เลยไม่ได้มาเอา ทีนี้เห็ดมันก็เลยเก่าไปแล้วเนี่ย แต่ว่าพี่ฝนน่าจะเลือกได้อยู่ตัวนั้นนะคะ อืม นุ่นแอบไปดูสวนหลังบ้านนางดีกว่า พี่ฝนจะเอาปลาให้ไอ้ นั่นไงสวนหลังบ้านพี่ฝน อยู่ในกรีนเฮาส์ของเขาค่ะ พื้นที่บ้านพี่ฝนนะกว้างมากเลยทุกคน นู่นยาวไป ยาวไป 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 อุ้ย มีต้นแอปเปิลตรงนู้นด้วย แต่ว่ามันอยู่นอกรั้วบ้านพี่ฝนนะ ถ้าเป็นไอนี่เสร็จไอแน่ ถ้าไออยู่ตรงนี้ไอจะไปขอเขา
Det var mycket äpplen, ja.
อ๋อ Det var full, de plockar inget.
Nej.
Varför vi får inte plocka då?
Fråga.
<laughs> พี่ขุนหนาว เฮ้พี่ขุน
Kallt.
Tack att du körde mig hit. Att, och körde oss till skogen också.
Det var bra för er.
อืม
Det är bra.
คนดูพอจะกลับบ้านอ่ะ พี่ฝนให้ของฝากอีกแล้วมี
เฮเด
มีปลาคอสนะคะ อันนี้เฉพาะเนื้อใช่ไหมคะ
ฮอช
ปลาคอสที่พี่ฝนแล่เองด้วย
อ่า
ส่วนตัวนี้เป็นปลาซิล
ใช่
ก็คือปลาแฮริ่ง ปลาซิลก็คือชื่อว่าปลาแฮริ่งนะพี่ฝน
เหรอ
ใช่ อันนี้พี่ฝนไปตกเองนะคะ
ใช่
ได้เป็นของฝากอีกแล้ว
นี่ก็ตกเองเหมือนกัน นี่ก็ตกเอง
ใช่ ดูสิ บ้านเขามีแต่ของกินเนาะ ทุกคน ก็เดี๋ยวจะลาพี่ฝนตรงนี้เนาะ
แสง
แสงสว่างไปไหนเนี่ย
หน้าขาวมาก <laughs> หน้าขาวมาก
หน้าขาวมาก ไปเปลี่ยนสีผิวมาแต่เมื่อไหร่ โอเค เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณพี่ฝนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
จ้า
<laughs> เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ เมื่อชาติต้องการนะคะ
โอเค ใช่
สวัสดีครับ
ทุกคนเมื่อตะกี้พี่ขุนเขามานั่งลองกล้องให้ไอนะคะ นี่คือเห็ดที่ไอ ได้มานะคะ จากที่ไปเก็บกับพี่ฝนนะคะ จะบอกว่าปกติอะ ป่าที่บ้านพี่ฝนเนี่ยถ้าเราเดินกันสี่ชั่วโมงนะ โอ้โห เห็ดน่าจะได้แบบ เต็มเต็มสองตะกร้าสองถังอะไรเงี้ย แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่ว่าเห็ดมันไม่เยอะนะ เห็ดมันเยอะมากทุกคน แต่ว่ามันเป็นเห็ดที่ เหมือนที่ไอถ่ายให้ดูในคลิปอะค่ะ คือเขาจะเหลือแต่ขา แล้วดอกเขาก็จะคือ จะเละไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยยกตัวอย่างมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะ ซึ่งไงก็เก็บมาบ้าง เดินผ่านบ้างนะคะ แล้วคลิปวันนี้จะไม่ค่อยได้เยอะ เพราะว่า เราเดินไป หลายพื้นที่มาก แล้วเพื่อที่จะ หาจุดที่เห็ดมันสวยจริงๆ เพื่อที่จะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ แต่บางจุดที่เจอเห็ดสวย อาจจะเจอดอกสองดอก บางทีไอ้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ บวกกับเราต้องทำเวลาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เราเดินไกล เราเดินหลายจุด แล้วเราก็ต้องทำเวลา เพราะว่านัดพี่ขุนไว้บ่ายสองทุกคน แต่ว่า เนื้อเหนือสิ่งอื่นใดไอได้ของฝากนะคะ ตัวนี้เป็นปลาแฮริ่งนะคะ พี่ฝนตกเอง ปลาแฮริ่งนะคะ พี่ฝนทำเรียบร้อยนะคะ ตัด คอตัดหัวทิ้งแล้วนะคะ ก็ อันนี้แช่แข็งนะคะ ได้ปลาแฮริ่งมา หรือว่าที่คนสวีเดนเขาเรียกปลาซีล นะคะ เอ้ยปลาซิล S I L L ปลาซิลนะคะ ปลาซิล หรือปลาแฮริ่งภาษาอังกฤษ แล้วก็ตัวนี้เป็นปลาคอสค่ะ ปลาคอสที่พี่ฝนเขาไปตกมาเองนะคะ เขาไปหามาเองแล้วก็ เอ่อแล่เอาแต่เนื้อมานะคะ ปลาคอสได้มาสามแพ็คเลยทุกคน คือเยอะมาก นะคะ คือไป พี่ไปทีไรพี่ฝนก็จะมีของฝากอ่ะ คือแกอยากเอานู่นเอานี่มาฝาก แล้วก็ได้แอปเปิลดองมาอีกหนึ่งหนึ่งโหลนะคะหนึ่งขวดโหล นี่ แอปเปิลน้อยดองนะคะ ปีนี้ไอเก็บแอปเปิลแต่ไม่ได้ดองนะคะไอกินสดนะคะ พี่ฝนเขาได้เก็บดองด้วยคือของกินแกเยอะมากบอกตรงนะคะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็ถือว่าเป็นการไปเจอกันไป คุยกันเมาท์มอยหอยกาบในป่านะคะ ก็เดินชมป่าไปได้นั่งกินกาแฟได้คุยกันถึงวัยเด็กของเรานะคะ ก็มีความสุขมากๆนะคะ แล้วแบบเออมันเป็นความทรงจำที่ดีนะมันเป็นการสร้างความทรงจำที่ดีกับ คนคนหนึ่งนะคะ ที่เราก็มาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองอะเนาะแล้วมาเจอกันสร้างมิตรไมตรีที่ดีให้กันอะไรเงี้ย เป็นความรู้สึกที่ดีมากๆแล้วแบบ มันอบอุ่นนะทุกคนเหมือนเราแบบไปหาพี่สาวอะไรเงี้ย อืม โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไอก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้นะคะ ไอไม่มีอะไรจะนำเสนอแล้วนะคะ ในคลิปนี้เพราะว่าเห็ดก็ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูมากมายนะเพราะมันไม่ค่อยเจอนะคะ แต่ว่า <laughs> ขนาดไม่ค่อยเจอได้ก็เอามาถาดหนึ่งไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย